สวัสดีค่ะนะคะต้อมนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beauty Zen Club by บุตรีค่ะนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันเรื่องของคนรักผลิตภัณฑ์ของคังเซ็นอย่างเดียวล้วนๆนะคะผลิตภัณฑ์อื่นเราไม่สนใจค่ะนะคะวันนี้นะคะต้อมอยากจะมาแชร์ให้พวกเราฟังหรือพูดง่ายๆคือรีวิวนะคะตามภาษาวัยรุ่นเขาก็จะบอกว่ารีวิวนะคะรีวิวผลิตภัณฑ์นะคะสินค้ากลุ่มคังเซ็นซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยถามต้อมมาบ่อยมากเลยนะคะว่าต้อมใช้สินค้าของคังเซ็นชุดไหนบ้างนะคะแล้วก็ใช้ยังไงให้ถูกต้องนะคะซึ่งก็อยากจะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆให้กับคนที่รักผลิตภัณฑ์ของคังเซ็นนะคะวันนี้ว่านะคะสินค้าของคังเซ็นน่ะนะคะใช้ยังไงนะคะแล้วก็ใช้ยังไงให้เปลี่ยนแปลงใช้ยังไงให้นะคะสวย แล้วก็นะคะดูเด็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะวันนี้นะคะต้อมจะเอาสินค้าชุดที่ต้องใช้ใน Daily เนี่ยมาแนะนำให้กับพวกพวกเราได้รู้จักกันนั่นก็คือชุด Christine Koku Pear Series ค่ะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะก็จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่สองอย่างนะคะนั่นก็คืออย่างแรกเลยนะคือ Hydrolyzed Pearl นะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมนะคะที่สกัดระดับ nanocell ค่ะหมายความว่าคำว่า nanocell เนี่ยมันก็จะมีโมเลกุลที่เล็กมากๆเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราใช้ไปเนี่ยนะคะมันจะสามารถซึมแล้วก็ หายลึกลงไปถึงชั้น ดี เอ็น เอ ของเรานะคะซึ่งก็จะไปกระตุ้นการทำให้เซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเกิดมาสมบูรณ์มากขึ้นอีกหนึ่งส่วนประกอบนั่นก็คือแอปเปิลเขียวจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะนะคะเป็นสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดนะคะซึ่งสกัดจากแอปเปิลเขียวจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ส่วนประกอบนี้เนี่ยก็จะสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ชุดนี้ไปแล้วเนี่ยสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนั่นก็คือผิวเราค่ะจะมีการ แตกตัวขึ้นมาทำให้เกิดอาการแน่นขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์คังเซ็นแบบ ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้ไปเนี่ยเราจะสังเกตเลยค่ะว่าผิวเราเนี่ยแน่นนะคะเต็มขึ้นเด้งนะคะรับมือตึ้งดึงดึงดึงเลยนะคะเพราะฉะนั้น ส่วนประกอบหลักๆสองอย่างนี้สุดยอดมากๆนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราภูมิใจมากในคังเซ็นนะคะมาดูกันค่ะว่าสินค้าเซตนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วก็มีอะไรบ้างใช้ยังไงนะคะ ทั้งหมดนะคะสำหรับชุด Christine Koku นะคะเซตนี้มีทั้งหมดเจ็ดชิ้นหลักๆนะคะแล้วก็มี facial อีกหนึ่งชิ้นมารู้จักชิ้นแรกก่อนเลยนะคะนั่นก็คือ เอ่อ Milky ค่ะ Milky Cleanser นะคะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้จะทำหน้าที่ในเรื่องของการ Deep Cleansing ทำความสะอาดนะคะเอ่อคราบนะคะเครื่องสำอางเอ่ยคราบสิ่งสกปรกคราบไขมันนะคะเราจะใช้ชิ้นนี้เนี่ยในกรณีคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะถ้าเจอชิ้นนี้เข้าไปนะคะคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าจะแพ้ง่ายเพราะหลายคนเนี่ยที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในการเริ่มต้นหรือการเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยจะเห็นว่าเอ้ยอาจจะมีการแพ้แล้วก็สันดาปนะคะหรือคนผิวแพ้ง่ายบางคนก็จะใช้ไม่ได้ไปเลยแต่สำหรับเซตนี้นะคะเราออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นำร่องซึ่งพอใช้ไปแล้วเนี่ยเรื่องอาการแพ้เนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแบบว่า ปรับมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์เซตนี้นะคะชิ้นนี้เลยจึงเป็น ชิ้นที่เราจะเริ่มต้นนะคะ นั่นก็คือใช้ทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางคราบทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะมาใช้ cleansing gel ค่ะ cleansing gel นะคะ จะทำหน้าที่ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวฟองเนี่ยจะค่อนข้างใช้นิดเดียวค่ะนะคะ จะมีความละเอียดมาก เราเราใช้เนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เรามารู้จักกันชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นโทนเนอร์ค่ะนะคะ เราจะค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องของการทำความสะอาด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าการทำความสะอาดของเรามีประกอบเป็นด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ ชิ้นโทนเนอร์เนี่ยจะเป็นการทำความสะอาด พูดง่ายๆว่าเป็นการเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผิวของเราเนี่ยสะอาดหมดจดล้ำลึกจริงไหม และที่สำคัญยังช่วยเรื่องของการกระชับรูขุมขนจากการที่เราทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกไปหมดแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้นะคะในส่วนของ สาม ชิ้นนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการทำความสะอาด หลังจากเราทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มบำรุงแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกนะคะสำหรับเซตนี้นี่เลยค่ะนางเอกนะคะ ดูเลยค่ะนะคะ แผ่นมาร์คของเราค่ะนะคะ แผ่นมาร์คของเราเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษนะคะ เป็นมาร์คซีรั่มเข้มข้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง หนึ่งแผ่นนะคะของการมาร์คซีรั่มตัวนี้นะคะ เปรียบเสมือนเราใช้ซีรั่มเข้มข้นหนึ่งขวดเลยค่ะนะคะ นวัตกรรมของแผ่นมาร์คตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด Biocellulose ค่ะนะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ สามารถบำรุงลึกถึง สาม มิติค่ะนะคะ นวัตกรรมชิ้นนี้เนี่ยนะคะ จะมีคุณสมบัติพิเศษ เวลาที่เรามาร์คไปแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่านะคะ แผ่นมาร์กเนี่ยเนียนเรียบไปกับผิว เพราะว่าสกัดจากนะคะ ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติที่มีความบางเบามากๆ เวลาเรามาร์กไปแล้วเราจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่สดชื่นแล้วก็นุ่มนวลนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นทางลัดนะคะ หลังจากที่เรามาร์กหน้านะคะ ปรับสภาพผิวแล้วผิวเราฟูแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมาใส่อาหารที่เป็นอาหารผิวโดยตรงแล้วค่ะนะคะ ชิ้นแรกเลยที่ต้องแนะนำนั่นก็คือซีรั่มนะคะสำหรับชุด Pear Series นะคะ ซีรั่มแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เป็นอาหารผิวชั้นลึกนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยจะสามารถนะคะแทรกซึมลงลึกเข้าสู่ชั้น เซลล์ผิวชั้นลึกของเรานะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะ จะส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็สมบูรณ์ได้อย่างรวดเร็วค่ะนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เหมาะมากสำหรับคนผิวทั่วๆไปนะคะ ผิวแห้งเนี่ยสำคัญมากๆเลยควรจะใช้ชิ้นนี้ด้วยนะคะ คนผิวมันอาจจะมองว่าเอ้ย ใช้เยอะๆไม่โอเคนะคะ ต้องจะบอกว่าถ้าผิวมันมากปรับมาใช้ชิ้นนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวครีมก็เดี๋ยวค่อยใช้ใช้ชิ้นนี้ก่อนได้นะคะอ่าสำหรับชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือครีมนั่นเองนะคะ ทำไมต้องมีทั้งครีมแล้วก็มีทั้งซีรั่มแน่นอนค่ะ ซีรั่มเป็นอาหารผิวชั้นลึก และนี่ก็คืออาหารผิวชั้นนอกนั่นเองนะคะ เราทำงานแบบองค์รวมค่ะ ภายในสู่ภายนอก แล้วก็ภายนอกสู่ภายใน เพราะฉะนั้นเนี่ยผลที่ได้แน่นอนค่ะ ประสิทธิภาพรวดเร็วนะคะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนนั่นเองนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปค่ะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกันแดดนะคะ ทุกครั้งเนี่ยที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ความงามหลายคนเนี่ยมองข้ามคำว่ากันแดดไปนะคะมัวแต่ที่จะบำรุงอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญที่สุดเลยค่ะนะคะ ที่ทำให้ผิวเราเนี่ยไม่นะคะแก่กว่าวัยนะคะ แล้วก็ยังคงสภาพอ่อนโยนอยู่เสมอนั่นก็คือกันแดดนั่นเองนะคะ กันแดดเนี่ยนะคะของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความพิเศษนั่นก็คือเป็นสูตรน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบ นะคะรู้สึกแย่กับครีมกันแดดที่เหนียวเหนอะหนะนะคะ พอมาใช้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ของเราแล้วเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันซึมลึกแล้วก็แห้งเร็วมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ เอส พี เอฟ นะคะ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก เพราะฉะนั้นกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ แล้วก็รังสี ยู วี บี ค่ะนะคะ ป้องกันแน่นอนค่ะ มะเร็งผิวหนังนั่นเองนะคะ อย่าลืมใช้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ และแน่นอนค่ะผลิตภัณฑ์ของคังเซนมีนางเอกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือทุกชุดที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของคังเซนขาดไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือนะคะ เพร์ลไข่มุกของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก็เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยนะคะเป็น daily นะคะต้องวิธีการใช้นะคะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงท้ายนะคะ ต้อมจะแนะนำวิธีการใช้ทุกชิ้นเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ ทุกชิ้นนะคะมีส่วนประกอบของเพร์ลไข่มุกทุกชิ้นค่ะ แน่นอนค่ะคุณสมบัติของเพร์ลไข่มุกจะทำให้คุณเนี่ยขาวเนียนใสอ่อนกว่าวัย แน่นอนค่ะ ค่ะนะคะ หลังจากที่เรารู้จักผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการ ปฏิบัติจริงแล้วค่ะนะคะ เราจะมาดูวิธีการใช้ที่ถูกต้องกันนะคะ ตอนนี้หน้าต้อมก็เกลี้ยงแล้ว แต่เพื่อความชัวร์เราเช็ดอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ โดยการใช้อะไรคะ Eye Makeup Remover นะคะทำความสะอาดหน้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อความสะอาดหมดจดของเรานะคะ ก็สำลีค่ะ นะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ เช็ดให้หมดเลยค่ะ อย่าให้เหลือ ยิ่งสะอาดเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะนะคะ เวลาเราใส่ครีมบำรุงเข้าไปเนี่ยนะคะ ต้อมจะบอกว่า Eye Remover เนี่ยเป็นอะไรที่ต้อมชอบมากนะคะ ต้อมลองใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว จริงๆเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าหลงรักผลิตภัณฑ์ของคังเซนแบบบ้าคลั่งนะคะ ก็มีเหตุมีผลด้วยนะคะ อันนี้ต้องลองใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะคะ ไม่เชื่อก็ ลองเปลี่ยนมาลองใช้ดูนะคะนะเวลาเช็ดแม้แต่เช็ดเนี่ยอายไลเนอร์เอยอะไรเอยเนี่ยหลุดหมดหลุดง่ายมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่แสบตาด้วย พอเราเช็ดเสร็จแล้วนะคะมาเราก็เข้าสู่ชุดนะคะ Pear Series กันดีกว่านะคะ ชิ้นแรกสำหรับ Pear Series นะคะ แน่นอนค่ะ ชุดนี้เน้นการทำความสะอาด ชิ้นแรกที่เราจะเริ่มเกี่ยวกับชุด Pear Series ก็คือ Milky Cleanser นะคะ เป็นการทำความสะอาด step แรกนะคะ นี่ค่ะหน้าตาอย่างนี้ ค่ะ โอเค แล้วก็บีบลงบนฝ่ามือเลยนะคะ ประมาณเหรียญห้าหรือเหรียญสิบนะคะ ก็ดูเอานะคะว่าหน้าใครใหญ่ ถ้าใหญ่ก็เยอะนิดนึงนะคะ ของหน้าต้อง พอดีพอดี นะคะ ทุกครั้งที่เราใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ใช้เสร็จเราปิดทุกครั้งนะคะ อ่า ทีนี้เราก็แต้มห้าจุดค่ะนะคะ ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์เซตนี้ก็อย่าลืมทำความสะอาดมือตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็นวดนะคะ นวดคลึงเบาๆค่ะนะคะ ถ้าได้ลองใช้นะจะรู้สึกเลยว่าเนื้อครีมเนี่ย เวลาลงที่ผิวหน้าเราเนี่ยมันเนียนนุ่มมาก ผลิตภัณฑ์ชุดนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะ นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความพึงพอใจนะคะ แล้วก็ สิบห้า วันเห็นผลทันทีนะคะ ผิวจะกระชับขึ้นแน่นขึ้นนะคะ เวลากดลงไปเนี่ยจะรู้สึกเลย ทำความสะอาดได้ล้ำลึกนะคะ ชุด Pear Series เนี่ยมีจุดเด่นมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ตอบสนองนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ ของการปฏิบัติผิว นะคะ ง่ายๆด้วยมือเรานี่แหละค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานวดนะคะ ทำความสะอาดนะคะ เรารู้สึกว่าหน้าเราเนี่ย โอเค นะคะ ทั่วหน้าละ สองถึงสาม นาทีนะคะ เราก็เช็ดออกค่ะ วิธีเช็ดนะคะ ก็พยายามเช็ดออก นะคะ ต้อมจะมีเทคนิคนิดนึงนะคะ ทำให้หน้าเราเนี่ยตึง เพราะว่าดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการเช็ดเนี่ยค่ะ พิถีพิถันทุกขั้นตอนค่ะ เพราะว่าหน้าเรา นะคะ หลายคนเนี่ยชอบถามว่า เออ หน้าดูเด็กลงเนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนหนึ่ง ทีนี้นะคะ เราก็ ชิ้นต่อไปนะคะ cleansing นะคะ เจล หลังจากที่เราทำความสะอาดด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้แล้วนะคะ มิลกี้แล้วนะคะ มันก็จะมีความ มันหลงเหลือนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดด้วย cleansing อีกครั้งหนึ่งนะคะ บีบมาเลยค่ะ เหรียญห้า อ่า ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่า อยู่หน้าห้องน้ำเราก็อันนี้ไปได้เลยนี่ค่ะ อันนี้เราก็คลึงนิดนึงนะคะ อืม ให้น้ำช่วยนิดนึงนะคะ ค่ะ นะคะ จะสังเกตว่าเวลาเรานวดด้วย cleanser นะคะ cleansing ตัวนี้เนี่ย จะถ้าสมมติว่าหน้าเราเนี่ยมีการ เอ่อ มีสิ่งสกปรกเนี่ย มัน หรือเราใส่น้ำน้อยเกินไปเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนใยไหมอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องแปลกใจนะคะ นี่เป็นการทำงานของเขา เป็นไปช่วยเรื่องของการดึงสิ่งสกปรก เป็นนวัตกรรมของเขานะคะ ที่ไปช่วย ดึงสิ่งสกปรกออกจากหน้าของเรา นะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกกังวลเราก็จุ่มน้ำนิดนึง นะคะ ก็จะเป็นฟองขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็เช็ดออก เช็ดทำความสะอาดให้หมดนะคะ ค่ะ อืม นะคะ ตอนนี้ต้องก็รู้สึกว่า อืม สะอาดดีนะคะ ค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย ยังไม่เสร็จค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าน่าสะอาดมากเลยนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ อีกขั้นตอนหนึ่งนะ เป็นการเช็คผิวว่าสะอาดล้ำลึกจริงหรือเปล่านะคะ หมดจด อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการเช็คความสมบูรณ์ของการทำความสะอาดผิวของเรานะคะ และที่สำคัญจะกระชับผิวของเราด้วยค่ะ นี่ค่ะชิ้นนี้เลยนะคะ โทนเนอร์นะคะ ชิ้นนี้น่าจะเป็นการกระชับผิวของเราวิธีใช้แล้วก็นะคะ บีบโทนเนอร์ลงในสำลี เอ่อ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยต้องจะแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ เวลาจะใช้นะคะ เราก็เอามาเช็ดนะคะ เวลาเช็ดเราก็เหมือนเดิมค่ะนะคะ เช็ดอย่างนี้ เช็ดออกนะคะ หน้าเรามีอันเดียวเนาะ ต้องดูแลกันนิดนึง อืม สดชื่นมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาแช่เย็นเราก็มาเช็ดเนี่ย สดชื่นมาก จะช่วยกระชับรูขุมขนนะ ผิวเราจะละเอียดขึ้นค่ะนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ ของการบำรุงขั้นตอนแรกของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ ในส่วนของ Pear Series นะคะ ก็จะเป็นชิ้นพิเศษค่ะ นั่นก็คือ Enrich Mask นะคะ เป็น เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ เขาเรียกว่า Biocellulose นะคะ เป็นการบำรุงนะคะ ลงลึกถึง สาม มิตินะคะ นั่นหมายความว่าจะลงลึกเข้าไปถึงชั้นผิวชั้นหนังแท้ของเราเลยนะคะ วิธีใช้เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย เอ่อ ควรจะเอาแช่ตู้เย็นนะคะ ควรจะเอาแช่ตู้เย็น แล้วก็เวลาจะใช้เนี่ยเอามามาร์กนี่ทำให้รู้สึกว่าสดชื่นมาก ด้วยนวัตกรรมของเขานะคะ ระดับนาโน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาร์กลงไปเนี่ย เราจะรู้สึกเลยค่ะว่าตัวเส้นใยเนี่ยที่ทำมาจากธรรมชาติเนี่ยนะคะ สามารถ เอ่อ เวลาที่สัมผัสเส้นใยธรรมชาติเนี่ยเวลาที่สัมผัสกับผิวหน้าของเราเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่ามันอ่อนนุ่มมากนะคะ เวลาใช้เนี่ยใช้ได้ง่ายๆนะคะ เอ่อ ที่เห็นเนี่ยเป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราต้องลอกออกนะคะ เวลาเราใช้เราทำอย่างนี้ก่อนนะคะ ที่ ที่ ที่แปะลงไปอย่างนี้เพราะว่านะคะ ตัวมาร์กเนี่ยค่อนข้างมีสารอาหารเข้มข้นเพราะฉะนั้นเรานวดนวดคลึงก่อน ถ้ามี ถ้าใช้ควบคู่กับ ยู พี ไฟว์ ขั้นตอนนี้เราก็เอา ยู พี ไฟว์ นะคะ นะ ผลักในส่วนของโหมด Facial นะคะ ผลักอาหารผิวลงไปเลยนะดีมากเลยค่ะขั้นตอนนี้ แต่ถ้าไม่มีนะคะ ก็นวดคลึงๆนิดนึงนะคะ มาร์กประมาณ สิบห้า นาทีค่ะนะคะ หลังจากที่เราคลึงแล้วเราก็ลอกออกนะคะ บางคนก็ลอกก่อน แต่ต้องแนะนำว่าเนี่ยมาร์กอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลอก ง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ เงา ง่ายมากเลย มาด้วยเส้นใยพิเศษนะคะ มันจะแนบไปกับผิวหน้าของเรา ชอบมากเลยค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ เวลาจะไปไหนเนี่ย ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องเจอกันก่อน เรียบร้อยค่ะ สิบห้านาที เจอกันค่ะ โอเคค่ะ นะคะ อ่ะ ทีนี้นะเราก็ครบละ สิบห้า นาทีนะคะ ต้องจะบอกเทคนิคนิดนึง เวลาเรามาร์กแล้วเนี่ย ในซองอะค่ะ มันจะเหลือน้ำอยู่นะคะ ช่วงระหว่างที่เรามาร์กเราก็เอาน้ำที่อยู่ในซองเนี่ยนะคะ มาคึงคึงคึงตลอดเวลานะคะ มันก็จะได้ด้วย หรืออีกในหนึ่งก็คือเอามาทาคอนะคะ สมาชิกบางท่านก็ก็เหลือเยอะๆ เขาก็เอาไปเก็บใส่ขวดนะคะ เอามาฉีดฉีดฉีดหน้า ทาก่อนนอนก่อนลงบำรุง เลิศดีค่ะ โอเค ตอนนี้เราครบแล้วนะคะ เราก็ลอกออกมานะคะ อ่า ทีนี้พอเรามาร์กหน้าด้วย มาร์กแล้วนะคะ เราก็มาใส่อาหารเข้มข้นกันนะคะ ซีรั่มค่ะ อาหารผิวชั้นลึกนะคะ ใส่ซีรั่มก่อนนะคะ เพราะว่าซีรั่มเนี่ยจะซึมลงไปเป็นอาหารผิวชั้นลึกนะคะ นวดให้ซึมนะคะ นวดให้ซึมลงไป พอทาซีรั่มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหน้าเราดูหนึบหนึบมากจากที่พอเราหนึบปุ๊บนะคะ สักพักหนึ่งมันจะแห้งนะคะ นั่นหมายความว่าซึมลงไปหมดแล้วค่ะ พอซึมลงไปหมดแล้วนะคะ อีกขั้นอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ แบบองค์รวมใส่อาหารผิวภายนอกค่ะ นั่นก็คือครีมนะคะ แต้มห้าจุดเหมือนเดิม อย่าลืมมาทาคอด้วยนะคะ อีกขั้นตอนที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือกันแดดนะคะ ที่จะเป็นตัวปกป้องไม่ให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ ถูกทำลายจากมลภาวะนะคะ สารพิษกันแดดนะคะ รังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยดูแลเราได้ครบหมดเลยนะคะ ทาครีมกันแดดลงไปที่สำคัญนะคะ
ไปเลย
ขาดไม่ได้ค่ะ Pearl Nourish Cream นะคะ นางเอกของเรา วิธีการทาไข่มุกนะคะ เราก็ต้องวอร์มไข่มุกนะคะ ให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปรวมตัวกับครีมไข่มุก แล้วก็ทำให้เกิดความร้อนนิดนึงนะคะ คือการวอร์ม วอร์มมุกนั่นเองนะคะ เวลาเราทาลงไปที่บริเวณใบหน้าของเราเนี่ย จะทำให้มุกเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวของเราเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะคะ ไม่ลอยวอกอยู่บนผิวนะคะ ถ้าคนไหนทาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแบบ เอ๊ะ ลอยๆ แสดงว่าคุณวอร์มมุกไม่ดี หรือไม่ก็อีกหนึ่งสาเหตุคือ เอ่อคุณสครับผิวไม่ดีนะคะ เอ่อมี dead cell บริเวณใบหน้าเนี่ยก็ทำให้เวลาทาไข่มุกเนี่ยบางทีเป็นแบบเอ่อคราบๆได้นะคะ แต่วิธีที่จะทำให้ safe ที่สุดเลยนะคะทาไข่มุกแล้วเนี่ยก็คือควรจะนวดหน้าด้วย เครื่อง ยู พี ไฟว์ ของเราก่อนนะคะเป็นการเปิดผิวทาแป๊บเดียวหน้าเนียนใส สวยใสโดยไม่ต้องใช้แป้งเลยค่ะ ต้องเชื่อว่าถ้าคุณได้ลองเนี่ยสำหรับเซตนี้นะคะ สิบห้าวัน สวยใส นะคะ ต้องลองค่ะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราเนี่ยได้ดูวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้องไปแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าไม่ได้ยากเลยนะคะทุกอย่างเนี่ยถูกออกแบบมาให้เราครบนะคะทุกขั้นตอนนะคะเพื่อที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอ่อนวัยนะคะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเขาการันตีคุณภาพนะคะสิบห้าวันเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกคนนะคะประทับใจนะคะชุดนี้นะคะที่เราเห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยดูเยอะมากเลยนะคะทรงคุณค่าด้วยนะคะต้องจะบอกว่าราคาไม่แพงด้วยนะคะชุดนี้ทั้งหมดนะคะตกอยู่ที่ แปดพันหกร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะเราสามารถใช้นะคะสวยได้โดยราคาเท่านี้เองนะคะบางคนเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยหาหมอเนี่ยแพงกว่านี้มากเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเงินตรงนั้นเลยค่ะมาตรงนี้นะคะแล้วสวยไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ